นอนฟิงแดดช่วยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลายเป็นตาญาติมันจะคล้ายๆงูจงอาง เบิ่งลายมัน อายนวลเลย เปื่อยแล้ววันนี้นะใช้ได้แล้วเนาะ
ก็ดีงาม ดีครับ
หอมหอมขนาด อ่ะทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนสบายดียามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายมื้อนี้ว่าสิพากัน เดินทางเข้าไปบ้านบ่ไก่พุ่นละ สองคนนะเข้าไป เฮ็ดเฮือนเพิ่นหรือว่าไปก่ออัน ไปก่อเฮือนเพิ่นนะแล้วก็ สิพากันเฮ็ดนะเพราะว่าที่แรกเฮากะสิเฮ็ดแต่หึงแล้วล่ะ กะว่าสิเฮ็ดตั้งแต่สงกรานต์หลังสงกรานต์พุ่นนะ รถมีค่อยมีเวลาเฮ็ดมีค่อยได้อยู่ก็เลยได้แต่ไป มื้อนี้ถือว่าญาติโอกาสเวลาเฮาไปเฮ็ดนะ เดี๋ยวเฮาไปหาเก็บผักเก็บอันนั้นอยู่สวนเดี๋ยวไปหาเฮ็ดกินกันพี่น้อง พอดีต้มกบไว้นะเดี๋ยวต้มกบชวากินนะ ผักก็บ่เยอะงามแล้วช่วงนี้ ผักยามนี้เนี่ยอากาศร้อนเนี่ยมันจะกระดันเลยผักเด้ บ่เยอะ บ่เยอะนั้นจะแข็งนะ ผักกะ บ่เยอะงาม พอตกงูสิงเนาะ พอตก นอนฟิงแดดช่วยนะ ไปแล้ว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  เอาตัว เกิดไปได้กินไปแล้วมันเฮามาพี่เลย เฮาเห็นอยู่แต่ข้างผู้ ข้างโชนผู้สัตว์นะพี่ไหล ไหลตีนั่งประทัด จนมาฮอดพี่ยังได้ทัดนะ เด้ อ๋อตัวบักใหญ่เลย ระดับว่าไปนะ งูสิงชื่อเนาะอ๋อตัว อืม มันออกมาฝีเดชนะ มาแล้วพี่น้อง โอ้ย มาเก็บผักขอได้งู ได้งูมาต้มละ เครื่องหอมก็ยังข่ามืออยู่โอ้ยกินนี้ เกือบไม่ได้มาหดพีเลย เห็นอยู่แต่เจพวก เย่เลย พอดีเขาตีเขาตี ฮอนหันแล้วเขาตีพอดีมันข้านมาเขา ตีช้ำอีกยังได้ เรียบร้อยนะ งูสิงเชิง มัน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  โอ้ความใหญ่ความยาวพี่น้อง ลายเป็นตาญาติมันจะคล้ายๆงูจงอาง เบื้องลายมัน ยาวขนาด งูสิงเซอร์ในตามันจะ <coughs> บ่คือตางูสิงทองงูสิงทองนี่ตามันสิโลโล ถือว่ามันหมานอยู่พี่น้องเอ้ย ยังมีตายคักไปเลยเลย เลือดมันติด เดี๋ยวเอาไปเฮ้อน้องชายเฮ็ดโคต้ม โอ้เฮากินผู้เดียวบ่เยอะปานเลยล่ะ กินหลายคนน่ะแซ่บ ประมาณโลปลาย บาปันสิได้เนาะไม่ได้ไปป่าไปดงก็ได้ ต้มใส่เบอร์มะขามอ่อนคักๆเลยนี่ ใบมะขามกำลังป่งนะ หมานแล้วได้นี่
โอ้
โอ้
อ๋อทุก ง่ายไม่ได้ไปส่ง
โลปลายโอ้ไก่กะยาน โอ้ไปนอนอยู่เด้อชิงแดดอยู่ข้างโซนฮะ
โอ้
เดี๋ยวเฮ็ด
โอ้ได้อาหารดีเลย
เฮ็ดโคต้ม
เออหมอนั่นต้ม
ปั้นมาวะ
มา ไงมา
ไก่ตีพี่น้อง
ไก่ย่าง
ไก่ยานงู เครื่องหอมพอดีเลยได้เก็บมาครับดีเชอร์ ต้มงูสิง จีต้ม ต้มเพื่อจะได้กินบ่ได้ง่ายนะนี่เหนียวขนาดนั้นนี่
มันสิเปื่อย สามชั่วโมง
ใหญ่เนาะว่าไป งูนี่นี่มันมีใหญ่กว่านี้นะ โตใหญ่ในจนเมา
ยังมีได้จัง
สำเห็นนะเคยเห็นอยู่
แก้วเนาะ
เออมองเออแต่บ่ยากเท่าไหร่
แล้วมองเขาตีมือนี้บ่
บ่ได้ที่
แม่นเขาตีบันทิต
ที่มันที่จะมอง
ว่าจิชื่อใกล้เมืองกับมันบ่เป็นชื่องานนี้ ของเฮาเริ่มวัดหน้าบวมมาอีกแล้ว
อืมตอนนั้นแหละมันไว
ว่าจิไปเอาน้ำ
จีแล้วเมื่อเฮ็ดโคอยู่เฮือนแหละมันสบาย เฮือนโคแหละ ตัดอ้อโห วางยังน้อยนี่ กินทั้งโหเลย ทาปีแซ่บขนาด งูนี่ ไปไวเถอะนะงูพวกนี้ ลอยสัก ต้มเสียเบือมะขามอ่อนโอ้คักขนาดเลย สำหรับผู้มักกินได้ ท่านผู้บ่มักกินเดี๋ยว อยู่แต่ไส้มันไม่ได้มีไปเลยนะ ไข่ ไข่บุกลาย ไข่เลย ไม่ได้ทิ่มอะไรสักอย่างเลยใจมันนะ ตัดเป็นต้นต้มเลย ต้มอยู่หานพอละ พอดังไฟไปเลยเด้ ไม่กินถือว่าเกือบเดือนแล้วนี่ กินก็แต่บ่บอนเพิ่นอยู่ไกลมาตอน โคแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนี่ย ไข่มัน เอาไปไปต้ม
ใช่หมอ
เป็นจังหวะเลย
พอดีเลย
ต้มเสียเบือมะขามอ่อนคักๆ
หมอได้ใช่
เบือมะขามก็เป็นงาไปเลย เบือมะขามก็จนแก่แต่บ้านเราฝนยังบ่ตกอยู่ ยังตกแห้งอยู่ อึ่งยังบ่ทันได้อ้อพอไปลึกเลยเขตบ้านเราได้
ว่าเอามาซื้อโอ้ย
อืมมาก็มาถือเอิ้นจังหวะเจอเนาะบ้า
เออ พอดี
ใหญ่ก็ยังห้า
บุญป้ามีขนาด
เออ
อืมของแท้ ใส่มันบ่ได้ตัดเลยอ่ะเห็นมึงอ้อแล้วบีมันนะ บีมันก็มีได้อยู่หั่นน่ะได้
ต้มเลยนะ
แม้มันลงไปละ
ต้มเลยแล้วแล้วโอ้ไปไป
เออต้มแล้วยันไปคนขลุ่นหายันมันเตะฮะ
คือเห็นเขารออยู่เพื่อเป๊ะเออเลย
เดี๋ยวนี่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  อ๋อรถ
ซ้ำบ่ได้กินอีแล้วว่ะ
ฉันไม่ได้กินต้มงูสิงแล้วนะนี่
เป็นอะไรดิ เนี่ยมีเสื้อ
โอ
โอ้เห็ด้เจียวอ่ะคักแล้ว
แก้ว โอ้จักว่าตัวแม่อยู่พ่ออีกทีแล้ว
โอเค
เชื่อแม่ไข่ครับ
ยันไม่ได้กับพวกเอง
เริ่มได้ลูกก่อน
เออ ถ้ามันได้ลูกก้อนก็เอามาต้ม
ได้ลูกก็จะไปเอา
โอ้บ่เป็นตะกินแล้ว
ก้อยแม่
โต๊ะลงแล้วนะเอาบีบนอกมาดิ
ก้อยมันได้ลูกก่อน
สิบสี่กับสิบห้าเนาะสั่งเนาะ เออ แม่นละ
โอ้ยเพิ่นเชื่อชม เบอร์มาเกาะได้ยังพี่น้องเอ้ย เชื่อชมเบอร์มาเกาะ <laughs> ชมมาคือเบอร์มะขามกับเบอร์ชื่อเอามาเออเลย ใบมะเกาะชื่อ ได้มาแต่ทางเลย
โอ้ยมาแต่พูนเนาะดงเย็น
เอาไหมซื้อเดา
เขาดง
หาใช้เงินบ่
ดิ
พอดี พอหักเพิ่นโอนเงินมาให้
โอนมาละ
เห็น
ได้ลงได้ลายใช่ไหม
โอ้ยเงินห้าร้อย
เออ
ห้าร้อยดอล
ไอ้ซื้อเดาเลย
ยัง
ได้เงินแล้วจ้ะ
บ่แม่นต้มมาน่ะ
โอ้ รุ่นนี้จะต้มมาว่าเนาะเฮ้ย
อยากว่า
เออว่าต้มมาโอ้
เดี๋ยวกินข้าวเนาะ
เฮ้ยเดาเบิ่งนะแม่บ่อยู่
กบกบ
เดี๋ยว เดี๋ยวกินข้าวกันก็จังเฮาไป
กบไปอื่น
จังเฮาไปบ้านเพิ่นนะวันนี้เฮามีเป้าหมายว่าสิเฮาไปเฮ็ดเวนะแต่ว่า
โอ้ ไป มาเบิ่งดู
จักสิคำจักสินั้นจำเลยเนาะเฮาไป
ปีกแฟนนี่แหละ
พลิกไปทางไหนล่ะ
เนี่ย
นี่แหละ
ฮะ
โอ้ สิได้ทั่ว แถวท่าวังทองสารวัตรได้
เออ
เพราะว่าฝนตกเฮ็ดหยังบ่ได้
เมื่อ เออ
ฝนตกแห้ง
เมื่อเมื่อใดฝนตกแห้ง
ตกซุมื้อสองมื้อละ
อยู่ไส
อยู่ให้เรือนะอยู่ไหนนะ
ตกแห้งมันสิเกี่ยวหยังกับฝนตก
เฮาสิก่อบ่ได้นั่นเด้
เอ้า หรือว่าจะไป
อยากไปพร้อม
อืม
อืม
นี่ไข่ มันพองลบ
โอ้
พอแห้งคือว่าสิเปื่อย
ไปเยี่ยม
อืม อ้าวพอดีบ่ไกลมากกับแผนการปีนพี่น้องย่าแล้วไม่ได้เอาไปเฮ็ดซ้ำ ไปทางอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเฮ็ดนะ เอาสิพาไปทางไหน หาแตะไล่ไปครับ
ว่าสิ ว่าสิพาไปทั่ว
เออ
บอกว่าไปนำผู้สาว
อ่าไปนำผู้สาว
ผู้นั้นนะ
เออ
บ่
ผู้สาวงามๆผู้นั้นนะ
สิพาลงไปนะ รอบนี้ฮะว่าสิไปสารวัน
เออ
สารวันแล้วก็ พอสิได้เข้าท่าพังทองนำ แนวนี้นะ
นี่ทีมงานพาไป
ก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปหาเลาะนะ
ไปไปใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่า เฮาเข้าไปเฮ็ดอันนี้ก็ สิคัดคลิปแน่
อืม
หนึ่งสิคัดคลิปแน่มันเมื่อยเด้สิบ่ได้เฮ็ดคลิป
เป็นการปีนอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาสิพุ่นละไปหาทีมงานใหม่หรือว่าไปจุดใหม่เฮาก็บ่เคยไปจักเทื่อ ไปลองเบิ่งเดี๋ยวติดตามรับชมไปนำกันในคลิปพุ่นละต่อไป เดี๋ยวมื้อนี้กินต้มงูสิงนำกันก่อนมื้อนี้
เออ บางมาน่ะก็เจออันรถเหยียบงูสิงดินดาวๆอยู่แน่น่ะว่าจักเอาอยู่
คือคือแมว
มันหักต่อหน้าหันขาโพด
คือว่ากระดักกระดอ
กระดักกระดอคือว่า
เปื่อยละมั้ง น้ำจนพุ้น ต้มนี่เอาเอาอย่างมาหุงมาเชิญเอามาหุงมาเชิญนั่นเพื่อได้ละ ใครได้ละ
ปื้อๆมันเสีย
พอดี ลืมนุ่มๆแล้ว แจ่วบีว่านี่ จะว่าเปื่อยละ เพื่อสิได้ตัวนี้มาโอ้
เอาเลยบ่
ขวาเชื่อไหมพอดีทิมของกล้อง
เอ้ ได้มื้อเช้านี่บ่
ท่านเชยได้เมื่อเช้านี้
โอ้แน่นอน ซื้อซ้ำเลย
พอละ เพราะชื่อกระซ้ำนี่แหละ ว่าจะได้กินต้มกบแบบได้ตัวนี้แล้วมันก็ท่ากินตัวนี้แล้วล่ะ
อืม ก็มีไข่อีกเนาะ
มีแล้วบอกครับก็ต้มกบไม่ใช่เขา
อืม อายมวนเลย เปื่อยแล้ววันนี้นะใครได้แล้วเนาะ
ก็ดีงาม ดีครับ
หอมหอมขนาด ลองดู โอ้
ชิมแล้วก็ชิมไข่เราได้
ชิมชิมตัวแซ่บแล้ว เอาเฮามันน้อยแล้วนะปะเดี๋ยวจักได้
กลุ่มแล้วนะโอ้มันห่อนเลย
<laughs>
โอ้นัวคักเลย
โอ้ยแนวมันไหนไข่ใช่
อืม
โอ้ไปกินอาหารง่ายๆเหนียวไปละ เออเห็นเก๊เอาชื่อ คักขนาด
อืม อืม
แซ่บก็ไข่งู
ครับครับ
พอดีเปื่อยคักมัน
เนี่ย
มาพี่น้องมา สำหรับผู้กินนะ ของแซ่บเลย ผมนี่มันผมเธอ มันผมที่เขา
อืมมันน้อย
อืมช่วยครับมาไหม อีกชั่วโมงหนึ่งถูก เปื่อยเปื่อยยังพักเลยเนาะ
มียำอยู่อ่ะ
ชั่วโมงนึงเปื่อยเลย โอ้ไข่มัน มันมีหนังหุ้มอีก ครับ
เอาเตยมากว่า อืมแจ๊คเนี่ยกินกัน
อืมกินเตย จากแนวแซ่บ
มาเยอะมา
บ่กินเนี่ยอันนี้ ไข่มันกินเนาะ
แจ่วกับแจ่วบีอย่างดี น้ำมันคัก โอ้บ่หมดซ้ำ มันบ่แม่นตัวน้อยนะใหญ่
ง่าย แล้วสอง
กินข้าวอิ่มแล้วก็สิได้หา พักผ่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางเรื่องมื้อนี้อยู่เฮือน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง